กลับมาอยู่กับเราสองคนกับ Nine Entertain นะคะ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ
ครับผม
เป็นเรื่องราว Exclusive ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะกับเรื่องราวความสำเร็จของหนังไทยแล้วก็นักแสดงไทยในอินโดนีเซียนะคะ
อือหือ
โอ้โห
ครับ
มีแฟนคลับนะคะ ตามกรี๊ดกลางกรุงจาการ์ตากันเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะ
โอ้เยอะมากๆครับ ครับ
ก็มีแฟนคลับชาวอินโดนีเซียนะคะ ฝากความห่วงใยถึงนิชคุณผ่านรายการ Nine Entertain ด้วยค่ะ
ทำเอาสามนักแสดงจากหนังรัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หนของค่าย จี ที เอช คริส ปันปัน และซันนี่เซอร์ไพรส์ไม่น้อยค่ะ เมื่อมีแฟนคลับแดนอีหนาวมาเฝ้ารอสบตาและขอลายเซ็นที่โรงหนังกลางกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียทำเอาเกิดจลาจลย่อมๆ เพราะแฟนคลับชาวอินโดอยากสบตานักแสดงไทยในดวงใจแบบใกล้ชิด โดยเฉพาะสาวปันปันที่มีหนุ่มๆมารอต่อคิวหลายชั่วโมง เพราะประทับใจผลงานจากหนังลัดดาแลนด์ที่เคยเข้าฉายก่อนหน้านี้ที่อินโดนีเซียค่ะโดยการเดินทางมาโปรโมทหนังไทยในแดนอีหนาวครั้งนี้ผู้จัดจำหน่ายหนังในอินโดนีเซีย ร่วมกับ จี ที เอช และมูลนิธิไทยกระทรวงการต่างประเทศ จัดกิจกรรมอย่างเป็นระบบ จึงได้เห็นภาพความฮอตของนักแสดงไทยในต่างแดนแบบนี้ล่ะค่ะ
ในเชิงของของแผนการโปรโมทเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะเริ่มเห็นเป็นเป็นภาพพจน์ที่ดีแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องรอแค่ว่าถ้าเราทำขนาดนี้เราเห็น feedback สดๆ อย่างนี้ คนเข้ามาดูหนังในโรงจริงๆเนี่ยมันดีมันดีขึ้นเป็นสัดส่วนด้วยจริง ๆ หรือเปล่า คือถ้ามันดีสัดส่วนแสดงว่าเรามาถูกทางแต่ยังยังต้องรอพิสูจน์อีกนิดนึง
You want to say something to ปันปัน
She's so beautiful.
How do you feel ปันปันเป็นไงรู้สึก
ก็ขอบคุณนะคะ thank you ดีใจ
คาดคิดไหมว่ามันจะขนาดนี้
ไม่คิดเลยค่ะว่าแบบจะแบบมีคนแบบต่างประเทศรู้จักเราเยอะขนาดเนี้ยค่ะ
ชาวอินโดนี่ชอบดูหนังไทยมาก ก็ก็อยากให้มาอีกหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ก็ น่าตื่นเต้นค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะอ่า ดิฉันเอ่อเมเม อ่าสวัสดีอ่าขอบคุณค่ะ อาจารย์รักคุณ
แฟนคลับกลุ่มนี้ที่ถึงแม้จะรู้ว่านิชคุณหนึ่งในนักแสดงหนังรัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หนจะไม่ได้มาร่วมงานเปิดตัวครั้งนี้ด้วย แต่ก็ขอโอกาสกับ Nine Entertain เพื่อส่งกำลังใจไปให้นิชคุณ กรณีที่ต้องเก็บตัวเงียบจากเรื่องราวเมาแล้วขับที่แดนกิมจิค่ะ
ฉันรักคุณ อ่านิคุณ fighting โอเคขอบคุณค่ะ
แฟนคลับนิชคุณชาวอินโดกลุ่มนี้ยังบอกอีกด้วยว่าพวกเขาอิจฉาคนไทยหัวใจเคป๊อปที่ได้ใกล้ชิดนักร้องเกาหลีเกือบทุกสัปดาห์ ผิดกับพวกเขาที่นานๆครั้งนักร้องเกาหลีจะบินมาเปิดแสดงที่อินโดนีเซียค่ะ
อืม
น่ารักนะคะแฟนคลับชาวอินโดนีเซียนะคะและเรื่องราวความสำเร็จของหนังไทยในอินโดนีเซียนี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
น่ารักมาก ครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ในรายการ Nine Entertain นี่แหละค่ะ
เรายังคงอยู่